อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์ปะ
เพราะว่าคนในออฟฟิศเสียงดัง
ไม่เลยค่ะ
เอาวางไว้แล้วก็ให้ TikTok ถ่ายไป เรื่อยๆ
อะแดปเตอร์ต่อจอค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำงานแบบหลาย ๆ อย่างพร้อมกันจะได้ไม่ต้องสลับหน้าจอไปมาค่ะ
External Drive ค่ะเครื่องเต็มพอใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่าทำงานคล่องขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามันมีพื้นที่ในจอคอมเยอะขึ้นค่ะ
หูฟังของ Edifier ค่ะ ตัดเสียงได้ค่อนข้างดี เวลาทำงานก็จะแบบมีสมาธิใส่ได้ทั้งวันไม่ปวดหูค่ะ
เป็นเมาส์ Logitech MX Master 3 นอกจากที่มัน ergonomic แล้วมันก็มีปุ่มเลื่อนไปข้างๆได้ด้วย ใช้เยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ช่วยให้ไม่ปวดข้อมือ
คีย์บอร์ดเนี่ยใช้งานดีครับเสียงมันจะดูดีครับ แล้วก็เวลาเราโมโหครับเราก็สามารถพิมพ์ได้โดยที่เราได้เป็นการระบายอารมณ์ไปด้วยครับ
Logitech รุ่น Rift เป็นแบบว่า vertical mouse มือมันจะไม่แบนลงมาอย่างนี้ แต่มือมันจะจับเป็นอย่างนี้ จะเป็นท่าทางที่ธรรมชาติกว่า
ขาตั้งคอมมันก็จะยกระดับจออยู่ระดับเดียวกัน
สิ่งนี้คือที่วางโทรศัพท์ดูดแม่เหล็กอัตโนมัติสูญญากาศ ถ้าสมมติคนไหนนะคะ ที่เป็นสายทำคอนเทนต์ คือมันก็จะติดอย่างนี้ได้เลย หรือจริงๆก็แอบดู TikTok อะค่ะ เอาวางไว้แล้วก็ให้ TikTok ถ่ายไป เรื่อยๆ
คีย์บอร์ดแบรนด์ซาลูนะคะ รุ่น KX76 ซื้อมาได้สักพักแล้ว คือส่วนตัวใช้แล้วค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างปอกแปกอะใช้แล้วมันฟิน มีตรงนี้ด้วยนะ เป็น หน้าจอ น่ารักปะหมุนปุ่มแล้วมันเหมือนเราแบบเป็นดีเจ
ถ้าใครอยากหาไอเทมเจ๋งๆ แบบนี้แวะมาที่ FortuneTown ได้เลย และเพื่อนๆล่ะมีไอเทมลับติดตัวชิ้นไหนที่อยากแชร์บ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะ